ตอนนี้ก็กำลังจะไป หาบ้านนะคะที่ติดป้ายประกาศขายแล้วก็ จะไปติดป้ายอันนี้ด้วยป้ายตามเสา ก็จะเดินทางไปแถว ห้วยขวาง ตรงนั้นเขาไม่ได้เรียกห้วยขวางนะคะเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ
20 มิถุนา
20 มิถุนาใช่ แล้วกะว่าจะไปเดินหาดูแถวนั้นว่ามีป้ายหรือเปล่าแล้วก็จะโทร หานะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าบูมเดินทางไปยังไง ตอนนี้ก็ อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ54เพื่อจะนั่งรถเมล์ไปติดป้าย ที่ 20 มิถุนา ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งห้วยขวางแล้ว รอต่อรถเมล์อีกต่อรถแดง นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดป้ายนะคะเราก็ต้องมาเติมพลังที่ซุกี้ตีน้อยก่อนเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากแล้วก็ไปหาบ้านหรือว่าไปติดป้ายตอนนี้ก็คงไม่ไหวเพราะว่ามันร้อน ตอนนี้อยู่แถว แยก 20 มิถุนาค่ะกำลังเดินเข้ามาตามหมู่บ้าน แล้วก็ดูว่ามีป้ายติดประกาศหรือเปล่านะคะ พร้อมกับป้ายด้วย ป้ายนี้ก็จะมาติดตามเสา ที่พี่ๆเขาติดกัน มาลุ้นกันนะคะว่าจะโดนดึงออกหรือเปล่า เพราะไม่มีบันไดค่ะ เจอแล้วหนึ่งหลังสองหลังสองหลัง เดี๋ยวบูมขออนุญาตไป ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ก็มาอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ ได้หมู่บ้านนี้ก็ได้ไป3เบอร์โทรแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์ เอเจนต์หรือเปล่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ทำเลเดิมก็คือ 20 มิถุนาก็แยกออกมาว่า แยกไหนแยกไหนนะโอเคบ๊ายบาย ของใครเอ่ยเบอร์ใครเนี่ย
พี่มาศ
จริงเหรอ
พี่มาศ
ไปกันเถอะค่ะ ตอนนี้ก็ เดินอีกแล้วค่ะ เป็นลมแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่เส้นถนนที่
ประชาราษฎร์บำเพ็ญ
ประชาราษฎร์บำเพ็ญที่ทะลุออก
ลาดพร้าว80
ลาดพร้าว 80 ก็คือเดินเรื่อยๆ แต่พูดถึงยังได้ลิฟต์ไม่ถึง 20 หลังเลยนะคะก็เลยเดินหาให้ครบ 20 หลังแล้วจะกลับกัน จุดนี้นะคะ รถแดงฝั่งตรงข้ามก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะ เราไปติดป้ายเดอะคิดกันนะคะ หลังที่จากรับ แฟ้มมาหลายอาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังไม่ว่างมาติดป้าย ตอนนี้ก็เจอก๋วยเตี๋ยวแชมป์ <laughs> ตอนนี้ก็ ติด เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ครบนะคะ เพราะว่าในซอยที่สังเกตได้เนี่ย ก็จะแบบ มีคนติดน้อยติดก็เหมือนโดนเอาออกไปอะ แต่ก็มีป้ายของพี่ๆ IQI นะคะ ยังเหลืออยู่บ้าง เหลืออยู่ป้ายหนึ่งเนาะ เวลา 5:30 ได้เลยเนาะ มีฝนลงมาโปรยปลายนิดนึง แต่ก็ยังไม่ใช่อุปสรรคนะคะ อุปสรรคของเราก็คือหาเสาติดยากมาก ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถกลับแล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะ มันประมาณ 500 เมตรไม่ไกลมาก แต่ว่าหมดแรงแล้วก็เลยขออนุญาตนั่งรถเมล์กลับนะคะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าบูมจะไปไหนทำอะไรหรือว่าถ่ายบ้านหลังไหนนะคะ บ๊ายบาย